เจริญพรคุณโยมเคยได้ยินสำนวนที่ว่าว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองไหมโยม มันมีที่มาอย่างไรทราบไหมเอ่ยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็มองว่าเอ๊ะจากสำนวนเนี้ยมัน เตือนสติอะไรเราบ้าง สำนวนที่ว่าว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองเนี่ยมีที่มานะ มันมาจากนิทานมาลายูใช่ไหมซึ่งตัวเอกของเรื่องเนี่ย ชื่ออิเหนา ซึ่งนิทานอิเหนาเนี่ย มีชื่อเสียงในสมัย อยุธยาตอนปลายนะ เรื่องราวก็คือว่าอิเหนาเป็นโอรสของ ท้าวกุเรปัน ซึ่งก็ตกลงมั่นหมายลูกของตัวเอง กับท้าวดาหา ซึ่งท้าวดาหามีลูกสาวชื่อบุษบา คือมั่นหมายลูกโดยที่ลูกก็ยังไม่ได้เจอหน้ากันเลยยังไม่ได้โตด้วยซ้ำไป ซึ่ง ทั้งสองเมืองนี่นะ เป็น2 ใน 4 เมืองของวงเทวา คือเขาตกลงว่าจะดองญาติกันว่างั้นเถอะ ทีนี้ ปรากฏว่า อิเหนาเนี่ยดันไปหลงรัก นาง จินตลา ด้วยความรักต่อนางจินตลาก็เลยขอเลิกนางบุษบา ทั้งๆที่ยังไม่เคยเจอหน้ากันด้วยซ้ำไป ทีนี้เนี่ยท้าวดาหาเนี่ยรู้เรื่องที่ทางอิเหนาขอเลิกเนี่ยก็เลยโกรธ ยกนางบุษบาให้กับจรกา ทีนี้เทวดา ที่เป็นบรรพบุรุษของวงเทวาเนี่ยอยากจะสั่งสอน เจ้า อิเหนา ก็เลยดลใจให้ วิทยาสกรรมได้เห็นรูป นี่แค่รูปวาดนะของนางบุษบาก็ประทับใจ อยากจะได้นางบุษบามาเป็นคู่ครอง ก็เลย ยกทัพมาเพื่อจะ ยึดเอาเจ้าตัวของนางบุษบาไป เกิดการ รบรากัน แน่นอนก็อยู่ในวงเดียวกันใช่ไหมก็ต้องมาช่วยกัน ตัว อิเหนาเองเนี่ยซึ่งอยู่ เมืองที่ เป็นเมืองพี่เมืองน้องกันว่างั้นเถอะก็ต้องมาช่วย แกก็มาด้วยความไม่เต็มใจ แกก็บ่นว่าเอ๊ะอะไรกันนักหนามันจะสนุกจะสวยขนาดไหน ก็ไม่อยากมา แต่ก็จำใจต้องยกทัพมา เพื่อจะ ต่อสู้กับ วิทยาสกรรม ซึ่งก่อให้เกิดศึกชื่อว่าศึก กะหังกุหนิง ซึ่งเป็นชื่อเมืองเนาะ เป็นชื่อเมืองกะ หังกุหนิง ซึ่งเมืองนี้เป็นเมืองที่วิทยาสกรรมเป็นพระโอรสอยู่ด้วย พอรบเนี่ยปรากฏว่าอิเหนารบชนะ พอรบชนะก็เข้ามาสู่เมืองของ เจ้าเมือง ดาหาใช่ไหม ก็เจอนางบุษบาเขาให้ประทับใจจนแบบเรียกว่าคลั่งไคล้แล้วกันนะ จน ลืมเนื้อลืมตัว หลงรักนางหัวปักหัวปั๊ม เนี่ยจึงเป็นสำนวนที่บอกว่าว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเอง บางครั้งเราไปเตือนคนอื่นบอกคนอื่นห้ามว่าอย่าทำอย่างนู้นอย่าทำอย่างนี้เนี่ย แต่แล้วบทที่ตัวเองมีโอกาสทำดันทำซะเอง อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม เช่นห้ามปรามไม่ให้ลูกหลาน สูบบุหรี่ดื่มเหล้าแต่ตัวเองดื่มซะเองห้ามปรามลูกหลานไม่ให้เล่นเกม แต่ตัวเองเล่นไพ่ซะเอง ตักเตือนแนะนำลูกหลานให้รู้จักอ่านหนังสือให้เรียนรู้แต่ตัวเองไม่เคยอ่านเลย แนะนำให้ลูกหลาน พูดวาจาสุภาพ แต่ตัวเองกลับใช้คำหยาบคายกับลูกกับหลาน ไอ้แบบเนี้ยมันจะสอนกันได้ไหมโยม ตัวเองยังไม่เชื่อในสิ่งตัวเองสอนเลยใช่ไหม คือเรียกว่าสอนแต่ปาก แต่พฤติกรรมไม่ได้ทำ บางทีก็ตำหนิคนอื่น สอนได้แต่คนอื่น เหมือน เรื่องราวของ พระรูปหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องเล่า ว่า พระรูปหนึ่งมีเพื่อน เพื่อนแกเนี่ย มีเหตุการณ์สำคัญก็คือ ภรรยาเสียชีวิต พระก็เลยไปเตือนไปบอกว่าชีวิตเป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยง ภรรยาตายแล้วหาใหม่ได้ไม่ต้องกลัวหรอกนะเรากลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตไม่เที่ยง ปลอบใจเพื่อนให้เห็นสัจธรรมให้เข้าใจความเป็นจริง เพื่อนก็ทำใจได้ระดับหนึ่ง อยู่มาไม่นาน พ่อของพระรูปนี้เสียชีวิต พระก็เสียอกเสียใจเพราะรักพ่อมาก เพื่อนที่เป็นฆราวาสก็ไปเตือนอีกว่าหลวงพี่ หลวงพี่ทำใจเหอะชีวิตมันเป็นอนิจจัง อะไรอะไรมันก็ไม่เที่ยงแหละ เหมือนเมียผมไง ตายแล้วก็หาใหม่ได้ พระก็โกรธเลย อันนั้นมันเมียแกอันนี้พ่อฉัน มันคนละคนกันเข้าใจไหมอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองเพราะฉะนั้นการที่จะ สอนใครเราต้องหัดสอนตัวเองพระเจ้าตรัสสอนว่าบุคคล ควรจะฝึกตัวเองให้ดีก่อน เมื่อฝึกตนเองดีแล้วค่อยไปฝึกคนอื่น จะไม่ถูก นินทาว่าร้ายในภายหลัง ก็คือเราฝึกตัวเองให้ดีด้วยสอนคนอื่นด้วยอย่าเอาแต่ว่าสอนคนอื่น แนะคนอื่นแต่เองไม่ทำ มันก็จะเสียหาย ยิ่งกว่านั้นการที่เราฝึกตัวเองในเรื่องนั้นเนี่ยทำให้เราเข้าใจเหตุเข้าใจผล ทำให้เราแยบคายในการแนะนำ คือเรียกว่าเข้าใจหัวอกเขาหัวอกเรา อยากให้คน ลดละเลิกความชั่วตัวเองต้องลดละเลิกความชั่วอยากให้ลูกน้องให้ลูกหลานให้ลูกศิษย์ ขยันหมั่นเพียรตัวเองก็ต้องขยันหมั่นเพียร อยากให้ชีวิตลูกหลานลูกน้องลูกศิษย์ดีขึ้นตัวเองก็ต้องทำตัวให้ดีเป็นแบบอย่าง เพราะการกระทำ ที่เห็นภาพชัดเจนมันจะดีกว่าคำสอนร้อยเท่าพันเท่า หลายต่อหลายครั้งเนี่ยคำสอนมันไม่ประทับลงไปในใจผู้ฟัง ไม่ซึ้งถึงใจเพราะอะไรเพราะว่าคนพูดยังทำไม่ได้เลย สักแต่ว่าพูด สักแต่ว่าสอน ตัวเองทำไม่ได้ คนฟังก็รู้ว่าอีกฝ่ายก็สักแต่พูดไปอย่างนั้นแหละ ทำไม่ได้ เขาก็เสื่อมศรัทธา เขาก็มองอย่างดูถูกดูแคลน คำสอนก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ คำสอนก็ไม่ให้พลัง เพราะคนพูดเองก็รู้ทั้งรู้อยู่แก่ใจว่า มันไม่จริง มันปลอมๆอะนะ เมื่อไหร่ก็ตามทีที่เราฝึกตัวเองไปด้วย แล้วเราสอนคนอื่นไปด้วยมันมีพลังยิ่งเราฝึกสำเร็จแล้วเนี่ย ซึ่งเราจะสังเกตว่าคนที่ประสบความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่งแล้วเขาพูดเรื่องนั้นนะเขาจะพูดด้วยความมั่นใจ ใครมีคำถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้นเขาก็ตอบได้อย่างชัดเจนจากประสบการณ์ของเขา ทำให้เขาเข้าใจหัวอกหัวใจของคนที่ฝึกฝนตนเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เราขวัญขวาย พัฒนาตนเอง ขวัญขวาย มุ่งมั่น ขวัญขวายที่จะ ทำให้ตัวเองเติบโต เราจะมีพลังในการสื่อสารพลังในการสอนในการแนะในการเตือนผู้อื่น อีกฝ่ายก็จะสนใจจะตั้งใจฟังจะเชื่อมั่นในคำพูดของเราถ้าเขารู้ว่าเราเป็นใคร เหมือนเศรษฐีเนี่ยผู้วิธีการเป็นเศรษฐีก็ น่าเชื่อถือใช่ไหม พระที่ดีสอนหลักธรรมคนก็เชื่อถือใช่ไหม นักวิชาการที่มีความรอบรู้ สอน หลักการ ทำตัวเองให้เป็นคนฉลาดหรือเป็นคนเก่งในเรื่องนั้นๆคนก็เชื่อถือใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้น หรือ นักกฎหมาย สอนวิธีการใช้กฎหมายหรือวิธีการปฏิบัติตามกฎหมาย มันก็น่าเชื่อถือ หรือจิตรกรมีชื่อแนะนำวิธีการวาดรูป ให้ ยอดเยี่ยมเทคนิคในการวาดต่างๆคนก็เชื่อถือ หรือนักกีฬาโอลิมปิกแนะนำ การ ไปสู่ ชัยชนะในการแข่งขัน ในด้านนั้นๆ ในกีฬาประเภทนั้นๆมันก็น่าเชื่อถือ เพราะนั้น ฝึกตัวเองให้ดี สอนคนอื่น ในแบบที่ตัวเองฝึกแล้วด้วย เราก็จะเป็นคนที่น่าเชื่อถือและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นอย่างแท้จริง ก็ ฝากท่านทั้งหลายเพียงเท่านี้ ว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองไม่ดีเลย เจริญพร